สวัสดีนะคะ ป้าพลอดจะมาเสนอวิธีการทำขนมจีนน้ำเงี้ยวแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ลองมาดูวิธีการทำกันเลย ส่วนผสมของวิธีของการทำน้ำเงี้ยวในครั้งนี้ก็มีน้ำพริกแกงส้มนะคะ น้ำพริกแกงส้ม เราก็เอามาตำพร้อมกับหอมแดงกระเทียมกะปิ แล้วก็ถั่วเน่า ถั่วเน่าก็คือถั่วเหลืองที่คนเหนือเขาเอามาหมักไว้ใช้ในยามที่ว่าเราไม่มีเราไม่มีถั่วเหลืองจะกินนะคะ ถั่วเหลืองก็เป็นอาหารเป็นโปรตีนพื้นฐานเนาะของชาวบ้านนะคะ แล้วก็เอามาตำหมักแล้วก็เอาไปตากแดดไว้นะคะ เวลาจะใช้ก็มาผิงไฟนะคะ เราก็ตำรวมกันหมดเลย ถ้าไม่มีถั่วเน่าก็อนุโลมให้ใช้น้ำเต้าเจี้ยวหรือเต้าเจี้ยวถุงเต้าเจี้ยวอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ ที่เป็นถั่วเหลืองนะคะ ต่อไปก็มีหมูสับนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศเนาะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ เอาไว้เจียวสำหรับโรยหน้าของขนมจีนเนาะ แล้วก็พริกนะคะ เอาทอดไว้กินแก้มนะคะ แล้วก็เลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้นะ ครั้งนี้ป้าพลาไปหาเลือดไก่มันไม่มีก็เลยใช้เลือดหมู ซึ่งคนโบราณเขาก็เขาก็ใช้นะคะ เลือดหมูก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราก็จะไปผัดผสมกับในน้ำน้ำในน้ำพริกรวมกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เอาเทลงในน้ำซุป ในน้ำซุปก็จะมีตีนไก่ก็ได้ กระดูกหมู แล้วก็ดอกงิ้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะคะ